ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็ขอกราบ นมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อน พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่องการปักชำกิ่งของชวนชมกันแล้วกันนะครับผม ส่วนต้นนี้นะครับผมขออนุญาตของยก ต้นไม้คุณป้ามาถ่ายนะครับผม พอดีจะให้ดูว่าเวลาไม้ที่บานเต็มที่นะครับผมก็จะมีความสวยงามมีสีสันเพิ่มขึ้น อันนี้ขอบคุณป้านะครับผมที่ นัดไว้ให้ส่งวันพฤหัสนะ แต่กล้องทำไมไม่โฟกัสให้ว่าจะให้ดูรายละเอียดดอก เราดูกันด้วยตาเปล่าจะสวยมากครับต้นนี้ เป็นของคุณป้านะครับผมส่งวันพฤหัสที่คุณป้าจับจองไว้ขอบคุณคุณป้ามากครับผม ก็ยกออกก่อนมันจะหาย <laughs> ส่วนต้นนี้เป็นไม้ที่ ตอนแรกจะเอาทิ้งกันนะ ต้นนี้เสียบทิ้งไว้นานแล้วก็ มาตัดกิ่งข้างบนให้แตกความพอดีเห็นดอกโอเคดอกแบบนี้ก็ ดูสวยดีผมว่าดูสวยดูดีดูสวยดูแปลกตาดีนะ ก็เลยโอเคจะเอาไว้ทำพันธุ์ต่อไปสำหรับต้นนี้นะครับผมก็ ยกออกเช่นกันนะเอาไว้ข้างล่าง การปักชำกิ่งนะครับผมเดี๋ยวมาพูดเรื่องการปักชำกิ่งนะครับผมมาดูเพชรชวนชมก่อน เพชรบรรณาต้นนี้ เสียดายนะพูดจริงนำเสนอหลายครั้งแล้ว ส่วนท่านไหนพอมีกำลังน่าจะรับไว้นะต้นนี้แต่ว่าดูเป็นต้นที่ผมชอบด้วยชอบฟอร์มด้วย แต่ถ้าคืนนี้ไม่ไปก็จะไม่ออกมาลงแล้ว อันนี้ราคาต้นนี้อยู่ที่350นะ ผมชอบที่ฟอร์มสวย นะฟอร์มสวยมากนะต้นนี้หาท่านไหน อันนี้เป็นไม้เสียบกิ่งนะเป็นไม้เสียบกิ่ง ใช้ต่อเพชรบรรณาที่ไม่มีฟอร์มที่ตัดกิ่งทิ้งแล้วก็เอากิ่ง มาเสียบเลยนะ คือไม้ลักษณะแบบนี้เผื่อท่านไหนสนใจก็จะลงครั้งสุดท้ายต้นนี้350ราคาของไม้ต้นนี้ ก็มาดูเพชรบรรณาหาขั้นไหนต้องการไม้ฟอร์มใหญ่ต้องเอาเพชรบรรณาที่เรียกว่าเป็นไม้เพาะเมล็ดนะ จะเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ในอนาคตอันนี้มีราคาอยู่ที่คู่ละ360 บาทนะ อันนี้คู่ที่สอง อันนี้คู่ที่หนึ่งส่วนต้นนี้ก็เป็นไม้ที่ลีลาดีนะ ดูลีลา ก็ดอกไม่ได้ขี้เหร่นะ แดงตัวนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะแต่กิ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าผมเสียบสีอะไรนะผมจำไม่ได้นะว่าเป็นไม้เสียบสองกิ่ง แต่หลายครั้งผมน่าจะเสียบสองกิ่งสองสีนะไม่เสียบซ้ำกันนะ แต่ว่าเผื่อท่านไหนอยากลองเอาไปลองดูนะเวลาออกดอกจะได้ดูว่ากิ่งนี้เป็นอะไร อันนี้ผมตัดนะผมตัดไม่เป็นไรผมตัดแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรแต่กิ่งใหม่อยู่แล้ว ตัวนี้ มีราคานะมีราคาอยู่ที่140 บาทนะต้นนี้ มีราคาที่140 บาท ส่วนต้นนี้จะเป็นไม้ที่ออกสี แดงอมส้มนะแดงอมส้มก็กลีบดอกเยอะดีก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งไม้ลักษณะแบบนี้ รากใหญ่ๆนะ คือเป็นไม้ที่เคยตัดเอาไปเสียบต้นใหม่จะเป็นรอยตัดอย่างนี้นะ อันนี้ 200 220นะเผื่อท่านใดสนใจ ว่าไม้รากใหญ่ แต่ว่ากิ่งไม่เท่าไหร่ก็โอเค200แล้วกันนะเผื่อท่านใดสนใจจะไปเลี้ยง200แล้วกัน ตัวนี้นะราคาอยู่ที่200มาดูไม้แบบนี้บ้างอันนี้คือไม้ไม่ค่อยได้ให้น้ำนะดินแห้งแบบนี้น่าสงสาร อันนี้ก็กิ่งประมาณนี้นะก็มีอยู่4กิ่ง ที่เคยตัดทิ้งเอาไว้แล้วก็แตกมา4กิ่ง ก็ประมาณนี้แหละอันนี้คือปทุมมานะเป็นไม้เก่าๆนะปทุมมา อันนี้ไม้ดูจะดูสูงๆหน่อยนะดูลำต้นสูงๆหน่อยทั้งคู่เลย กับต้นนี้จะเป็นแบ็คเรด อันนี้ไม้ไม่สมบูรณ์เองนะถ้าเราไปเลี้ยงดีๆไม้สมบูรณ์กิ่งจะโตกว่าไม้จะมีคุณภาพแล้วก็ดอกจะมีคุณภาพสวยตามไปด้วย ก็ไม้สูงเช่นกันนะ ไม้ต้นสูงนั่นแหละ ก็คู่นี้400นะราคาคู่นี้400หากท่านได้รับผมก็จะต่อกล่องให้เพราะผมไม่มีกล่องใส่หรอก ผมทุนน้อย <laughs> ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อกล่อง อันนี้ก็จะเป็นแดงกุหลาบนะอันนี้บานหลายวันแล้วก็ช้ำไปดอกช้ำไป ก็มี3กิ่งก็ ต้นละเลี่ยกัน ตัวนี้ก็เผื่อรับนะอันนี้ไม้เหล่านี้บางทีผมก็จำไม่ได้หรอก เพราะว่าจะเป็นไม้ส่วนมากไม้เหล่านี้จะเป็นไม้ที่ผมรับไปจากนอกนะเอามาทำ ก็ปลูกที่ไว้นานแล้วแหละ ก็เผื่อท่านไหนสนใจคู่นี้นะก็400เช่นกัน อันนี้ เดี๋ยวเอากล่องมาต่อให้พอต่อได้นะคู่ละ400ไม้สมบูรณ์นะสมบูรณ์นะกิ่งโอเคแต่ว่าเราต้องไปเลี้ยงดูใหม่เพราะว่าผมไม่มีค่อยน้ำไม่ค่อยได้รดน้ำการปักชำกิ่งนะครับผมอันนี้กิ่งใหญ่ๆเกี่ยอันนี้เป็นกิ่งที่ตัดออกมานะ เราตัดแล้วเราปล่อยทิ้งไว้นานเลย สำหรับกิ่งใหญ่ๆให้นานๆหน่อยเพราะว่ากิ่งใหญ่ยังไงก็ไม่มีการเหี่ยว ถึงค่อยมาปักชำกิ่งเล็กอย่างนี้ตัดประมาณ 3-4 วันนะ ก็ดูอาการกิ่งอย่าให้เหี่ยวมากเราดูแค่แผลว่าแผลกิ่งแห้งนะเราค่อยมาปักชำอันนี้ปักชำได้ไหมปักชำได้แล้วเพราะแผลแห้งสนิทแล้ว คือแผลแห้งสนิทแล้วนะพูดไม่ชัดนะเข้าใจตรงกันนะ ก็แบบนี้ปักชำยังไงก็ไม่มีการเน่าอันนี้คือปักชำ เราก็ให้น้ำวันเว้นวันเรานะครับผมจะไปให้น้ำเยอะมากอันนี้เดี๋ยวถอนดูว่า เน่าไหมข้างล่าง อันนี้ปักชำได้ไม่รู้วันไหนนะ เห็นไหม ก็จะมี รากออกตรงนี้แหละอันนี้เปียกปักชำน่าจะ อาทิตย์หนึ่งมั้งนี่ นะอันนี้น่าจะอาทิตย์กว่าแล้ว ก็จะมีรากเห็นไหมมีรากกำลังโผล่ออกมาเห็นไหม มีเส้นรากกำลังโผล่มาเรียกให้ขาวๆแหละเป็นเส้นรากกำลังโผล่ออกมาเนี่ยกำลังโผล่มานี่คือวิธีการปักชำกิ่งนะ เดี๋ยวก็ยัดลงกลับคืนไปสงสารเขา นะอันนี้มาทำให้ดูเพราะยังไม่ติดหรอกตัวนี้ถ้าต้นติด จะเป็นพืชบรรณาส่วนมากจะปักชำอันนี้เป็นกิ่งสายพันธุ์ดอกซ้อนธรรมดาแหละ อ๋อต้นนี้เหรอ <laughs> ไม่มีใครขอดูแต่ว่าจะให้ดูต้นใหญ่มากนะอันนี้ใหญ่นะใหญ่บึ้งๆนะดูกับเสา โอเคนะอันนี้จะเป็น ยักษ์ซาอุนะ ก็ไม่ใช่เป็นไม้ยักษ์ซาอุแหละเป็นไม้ธรรมดาแหละ <laughs> ยักษ์ซาอุก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะ350นะ สนใจต้นนี้ก็เป็นเจ้าของยักษ์ซาอุไปเลี้ยงก็ออกดอกสวยเช่นกันนะออกดอกสวยช่อดอกก็โอเคสวยเช่นกันนะกับยักษ์ซาอุ เผื่อคุณพ่อท่านไหนชอบนะส่วนต้นนี้ลงคือนี่คือท้ายนะ350อันนี้เป็นไม้ที่ผม ชอบเดี๋ยวทุกคนจะเป็นนะโดยคนจะเป็นต้อง พัดภาคจากหาขั้นไหนรับไม่รับก็โอเคจะไม่เอาลงแล้วต่อไป ตัวนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชม เมื่อเช้าก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากทั้ง3ท่านเลยขอบคุณที่ช่วย เอาไม้ไปเลี้ยงนะครับผมขอบคุณทั้ง3ท่านขอบคุณท่านมากครับผมขอบคุณที่สุดเลย ก็คลิปนี้มาเท่านี้ครับผมจริงๆผมก็มีไม้ชุดเล็กอยู่นะว่าจะเอาลงให้ดูนะอันนั้นชุดข้างล่างเป็นของคุณป้า แต่พอดี ผมต้องมี3ท่านเนาะช่วยรับไม้ผมก็มี2ต้นแล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่ด้านบนด้านหลังยังไม่ได้ยกมาจะเบ้าออกมาเบ้า ผมทำงานผมก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกวันหนึ่งก็ บางวันก็ได้บางวันก็ไม่ได้ก็ เต็มที่ก็ส่งได้วันละ3ท่าน4ท่านเพราะผมเหนื่อยนะผมไปทำงานผมก็เหนื่อยมากแล้วแล้วก็มารดน้ำชมบ้างพอมีน้ำรดอยู่ช่วงนี้ เพื่อให้ชมตัวเองไม่ตายรดเพื่อให้ชมพออยู่ได้ โอเคขอบคุณทุกท่านเลยขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ